ขับแบบ Exclusive ใช้ชีวิตแบบ Exclusive กับ ISUZU MU-X The Exclusive เอกสิทธิพิเศษสำหรับเจ้าของ ISUZU MU-X ด้วยสิทธิประโยชน์หลากหลายที่ให้คุณเลือกได้ตามใจ สิทธิพิเศษและดีลพิเศษจากร้านอาหาร ร้านค้า โรงแรมชั้นนำ และไลฟ์สไตล์ต่างๆ ข้อเสนอพิเศษ โปรโมชั่น และกิจกรรมดีๆจาก อีซูซุ ข่าวสารและสาระความรู้จากบล็อกเกอร์และนักเขียนชื่อดัง ใช้งานง่ายเพียงแค่คุณเป็นเจ้าของ ISUZU MU-X ทุกรุ่น และมีเว็บแอปพลิเคชัน My Isuzu แล้วเลือกรับเอกสิทธิพิเศษต่างๆได้ทันที Exclusive Drive Exclusive Life กับ ISUZU MU-X The Exclusive